สวัสดีอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> กลับมาอีกรอบนะคะ เป็น ใกล้จะจบแล้วนะคะ หมายความว่าคือเข้าสู่ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายเนาะที่ ครูทาร่า ก่อนที่จะจบไลฟ์ในไลฟ์แรกนะคะ ทีนี้ทุกคนรู้ไหม เอ่อ อืม โอเค โอเค แป๊บนึงนะคะทุกคน <laughs> โอเค
ตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ ตอนนี้สามทุ่มละนะทุกคน สามทุ่มแล้วค่ะ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เออ <laughs> นะ แต่ว่าที่ประเทศไทยก็คงจะแบบดึกมากแล้ว ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดใคร ค่อยเข้ามาดูย้อนหลังก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูย้อนหลังนะทุกคนนะ ถ้าเกิดมีเวลานะคะ โอเคไหม <laughs> โอเค ค่ะ โอเค เสียงชัดเจนไหมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ อี พี สองเลยนะ อ่ะ ใครยังไม่นอนบ้าง <laughs> ทุกคน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนครูทาร่า ใครยังไม่นอนบ้างคะ เออ ใครยังไม่นอนมา ทักทายครูทาร่าได้นะคะ คอมเมนต์มาทุกคน <laughs> ลาลาลา เดี๋ยวเราจะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่องค์ความรู้ต่อเลยเนาะทุกคนเนาะ ปุ๊บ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 ลาลาลา โอเค ข้อ ข้อสุดท้ายนะที่ครูทาร่าให้ได้ ให้ เอ่อ ให้ไปนะทุกคนนะ มันก็คือว่า อ่า ข้อที่ห้านะคะ ก็คือตัดขาดการติดต่อทั้งหมด เพราะอะไรคุณรู้ไหมคะ คือถ้าเกิดมัน มัน มัน มันแบบ ไม่ได้จริงๆนะคะ มันแบบว่าไม่โอเคจริงๆเนาะ คุณก็ควรที่จะต้องแบบว่าตัดขาด ตัดขาดการเชื่อมต่อไป ถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณทำอยู่นะ คุณ คุณรู้ไหม คุณทำเพื่อตัวเอง แล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ต้อง เขาเรียกว่ารักษาแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะทุกคน ทุกความสัมพันธ์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะความสัมพันธ์ กับ กัลยาณมิตรนะคะหรือว่า ทุกความสัมพันธ์เลย นะ ทั้งห้าข้อที่ครูทาร่าไลฟ์ไปในไลฟ์แรกเนี่ย ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการจริงๆแล้วอะทุกคนรู้ไหมว่ามันก็สำคัญทุกข้อแหละเพราะแล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรา คุณยังไม่ให้ความสำคัญกับตัวคุณเองนะคะคุณยัง ปล่อยให้ผู้อื่นเนี่ย คือ เขาเรียกว่าลากคุณไปดึงคุณไปหรือไม่มีขอบเขตนะคะจะพูดอะไรก็ได้ สิ่งหนึ่งจะทำอะไรก็ได้สิ่งหนึ่งครูอยากจะบอกนะทุกคนนะเรื่องเหล่านี้ มันเป็นอะไรที่มันต้องเป็นคนที่เขาถูกเขาเรียกว่า คุณเสียเวลามาเรียนคุณเสียเวลามาเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะมีอินเทอร์เน็ตแล้วคุณก็เอาเวลามาคุณมาพัฒนาตัวเองทั้งภายในและภายนอกบนโลกใบนี้สำหรับครูทาร่านะมันไม่ใช่แค่กินนอนทำงานหาเงินแล้วอะมันเป็นอะไรที่มัน รู้จุดประสงค์มันรู้ภารกิจแล้วสิ่งที่ครูทาร่าเติบโตได้ทุกคนคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนก็ตามนะคะที่ มันเป็นพิษหมายความว่าคือกลใกล้ตัวอะไรก็ตามแต่ว่าครูอยากจะบอกกับคุณว่า เราเกิดมาบนโลกใบนี้มันอาจจะลึกซึ้งนะทุกคนนะเราเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์ร่วมกัน วันหนึ่งอ่ะทุกคนไม่ใช่ว่าครูจะจะเข้าใจทุกอย่างเลยนะสิ่งเหล่านี้มันคือการลงมือทำมันคือกระบวนการที่เราทำงานกับตัวเราเองเราทำงานกับคนภายในของเรา ถามว่า มันมันเป็นมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายที่จะเข้าใจมันซับซ้อนจริงๆในการเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์อะแต่ว่า ครูบอกได้เลยว่ามันเป็น ปัญญาเพราะอะไร ถ้าเกิดคุณ ไม่เห็นคุณค่าไม่รักตัวเอง แล้วคุณมีความเชื่อที่ผิด คุณไม่มีขอบเขตคุณรู้ว่า คุณรู้ว่าคุณคุยคุณได้รับสิ่งนี้คุณได้ยินสิ่งนี้ คุณทำเรื่องนี้พลังงานของคุณตกตลอดเลย คุณเคยสังเกตไหมเหมือนครูทาร่าบอกเกี่ยวกับเรื่องพลังงานอะ เรา สิ่งที่ครูทาร่าปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ครูทาร่า มีวินัยมาก เซตขอบเขต มันไม่มีอะไรที่จะไม่ไม่มีใครสำคัญที่สุดแล้วในชีวิตของเราอะ คือคุณกับคุณสำคัญเป็นอันดับแรก นะคะทุกคน แล้วก็แต่ละแต่ละคนแต่ละดวงจิตทุกๆดวงจิตวิญญาณในร่างเป็นมนุษย์เนี่ยแหละทุกคน เราเกิดมาสวัสดีค่ะคุณอีริกเราเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แม้เราจะเกิดมาเป็นครอบครัวสามีคนนี้ภรรยาคนนี้ลูกคนนี้ นะคะเราเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์ร่วมกันเท่านั้น คุณจะรู้ดีที่สุดค่ะทุกคน เมื่อคุณยังถูกทำร้ายนะคะจากคนที่คุณรักหรือแม้ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดของคุณครอบครัวของคุณอะไรก็ตามทุกคนคะ คือสิ่งเหล่านี้ สบายดีค่ะคุณอีริกขอบคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้ทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าใช้สมองของมนุษย์เมื่อเก่าเมื่ออดีตครูทาร่าจะไม่เข้าใจ ครูทาร่าจะไม่เข้าใจครูทาร่าก็คิดว่าโอเคมันเป็นแค่กรรมแค่เวรเราเกิดมาเราต้องมาชดใช้กรรมเกิดมาเพื่อมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นแล้วก็ดีอย่างสุดใจสงสารแต่ตัวเองเนี่ยอะไรก็ได้ นะใช้คำว่าสงสารใช้ความรักมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ปัญญามันไม่จริงๆนะทุกคนในวันที่ครูมาปฏิบัติอ่ะ ครูได้รับสิ่งที่จะเป็นของครูทาร่าอ๋อเข้าใจแล้วล่ะ ฉันเข้าใจแล้วในวันที่ปฏิบัตินั่งสมาธิเข้ามา เชื่อมต่อกับผู้รู้ภายในให้ความสำคัญกับกายของตัวเองกับจิตของตัวเองกับจิตวิญญาณของตัวเองมันไม่มีใครรู้ดีไปที่สุด ทุกเส้นทางในชีวิตของเราอะทุกคนถ้าเกิดคุณไม่เป็นที่หนึ่งสำหรับคุณถ้าเกิดคุณยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของพลังงานของคุณหรือคุณยังมีความสัมพันธ์ในรอบกายของคุณอะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสามีภรรยาลูกมันไม่ ทุกคนบอกว่า สายเลือดหรือเครือญาติหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะ คุณสังเกตไหมว่ามันเป็นการที่คุณไปยึด เราทุกคนน่ะมันมันคืออันนี้ก็สามีฉันอันนี้ก็พ่อแม่ฉันบ้านฉันรถของฉัน มันยังเป็นอะไรที่มันพอคุณไปยึดอ่ะมันก็เป็นอะไรที่สมมุติยกตัวอย่างเรื่องในครอบครัวถ้าเกิดคนครอบครัวเป็นพิษ ทุกคนคุณจะเอา power เอา energy ที่ไหน เมื่อคุณถูกทำร้ายอ่ะ คุณจะแบบสู้ๆใช้กายสู้ๆไปถึงไหนคุณจะปกป้องตัวเองไปถึงไหนคุณจะมีกำลังใจขนาดไหนที่คุณจะไปสร้างอ่ะ เราทุกคนมีประสบการณ์เกิดมาไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามครูทาร่าขอ อ่าให้คุณนะคะได้ได้ ได้ใช้เวลาแล้วก็ ได้ใช้เวลาทำงานกับตัวเองจริงๆนะคะได้ใช้เวลาให้กับตัวเองจริงๆคนภายในของคุณนะทุกคน แล้วก็คุณจะได้ รับสิ่งที่จะเป็นของคุณ เพราะสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ครูทาร่าได้ได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะโลกภายในมันเติบโตขึ้นมาก จริงๆแล้วเหมือนครูทาร่าบอกอะ ถ้าเกิดคุณปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เราเกิดมาคนเดียว ถึงคุณบอกว่าคุณรักใครมากขนาดไหนอะคุณก็ไม่ไปสามารถไปแทรกแซงกระบวนการได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากคือเราเกิดมาเป็นผู้สร้างคุณยังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คุณไม่ได้ตัดทางโลกไปคุณยังมีลูกมีสามีมีภรรยามีครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่าง นะคุณไม่ได้อยู่ ถ้าเกิดคุณมีธุรกิจการงานคุณมีสิ่งใดคุณออกไปเป็นผู้สร้างแล้วพลังงานของคุณมันไม่ได้หรือแม้แต่สนามพลังงานของคุณถูกโจมตี หรือ คนรอบข้างของคุณเป็นพิษ นะคะมันเป็นกะ ทุกคนคุณจะเหนื่อยมากนะ คุณจะเหนื่อยมากแม้แต่การเข้าสู่การตื่นรู้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปไปได้ สเต็ปแรกเหมือนครูบอกมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วมันโพ่งมันตื่นมันได้รับคำตอบมันได้รับปัญญาเลยนะ ครูมี ชัดเจนมีขอบเขตมีวินัยทำสมาธิลงมือทำเรียนอ่านหนังสือลงมือทำเข้าถ้ำ ครูบ่มเพาะเหมือนกับการปลูกต้นกล้าทุกคนให้มันเติบโตออกดอกออกผลน่ะ มันไม่มีใครรู้ไปดีกว่าคุณหรอกค่ะ นะรักตัวเองให้เยอะๆรักตัวเองให้มากๆไม่ใช่การเห็นแก่ตัวการตื่นรู้ ของแต่ละคนมันอาจจะมีเส้นทางที่แตกต่างกันเราอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่อะไรที่มันเป็นสัจธรรมอะทุกคน นะคะคุณครูไปบอกไม่ได้เลยเอาอย่างนี้เลยนะไม่ว่าจะศาสนาคำสอนอะไรมาก็ตาม เพราะครูเป็นอิสระจากทุกพันธนาการในวันที่ครูตื่นรู้ ครูได้รับคำตอบครูได้รับ การตื่นรู้แบบนี้ ครูได้รับสิ่งที่จะเป็นคำตอบมันมาแบบนี้ เหมือนครูบอกไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคุณ ถ้าเกิดคุณรู้คุณรู้สึกว่าคุณถูกทำร้ายคุณรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะอัพพลังงานของตัวเองแค่ไหนไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือเข้าเรียนปฏิบัติมากแค่ไหน คุณจะพลังงานที่คุณสร้างขึ้นมามันก็หล่นอยู่ดีมันก็หดหายไปอยู่ดี ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งไม่ใช่ว่าเออฉันทำไม่ได้เหรอฉันตื่นรู้ไม่ได้เหรอฉันไม่สามารถที่จะควบคุมโชคชะตาชีวิตของฉันมันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะสร้างถึงคุณจะบ่มเพาะดีขนาดไหนสร้างรักษา energy รักษา flow ของคุณขนาดไหนพลังงานของคุณเนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณยังเจอคนใกล้ตัวของคุณที่มันเป็นพิษหรือคุณไปรับเอาสิ่งที่มันเป็นพิษเป็น เรื่องร้ายข่าวร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ไม่ได้ช่วยเราอะ เหมือนครูบอกอะลูกโป่ง มันมันเต็มไปด้วยลมเนาะมันก็แบบว่าลอยนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดลูกโป่งมันมีรูรั่ว ครูบอกเลยนะ
Mach das gleich aus, ich will schlafen gehen gleich.
ในชีวิตของครูทาร่านะคะทุกคน ครูอยากบอกกับคุณว่า ครูทาร่าเป็นผู้สร้างโชคชะตาของครูทาร่า ครูทาร่าเป็นผู้สร้างชีวิตของครูทาร่า เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะทุกคน ครูบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คุณต้องคือต้องรักตัวเองก่อน ในเส้นทางต่อไป ถ้าเกิดคุณคุณกงฟูสวัสดีค่ะ ในเส้นทางต่อไป ถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรที่จะมาเป็นสิ่งที่จะบอกคุณ องค์ความรู้ที่จะเป็นของคุณ ปัญญาของคุณ จักรวาล หรือผู้รู้ภายในของคุณ ผู้นำของคุณ แม้แต่เทวดานางฟ้าก็ตาม พลังงานที่สูง พลังงานที่บริสุทธิ์จะเข้ามาได้อะ อย่างแรกเลย ถ้าเกิดเรายังรักและศรัทธา เรายังไม่ได้ดูแลจิตวิญญาณดวงเนี้ย เรายังรักศรัทธาในตัวเองไม่ได้อะ คุณยังแบบ ไม่ว่าจะสิ่งพลังงานมหัศจรรย์ขนาดไหน พลังงานที่มันสูงขนาดไหน หรือ ผู้รู้ภายในของคุณ ผู้นำของคุณ คุณจะข้ามสเต็ปสิ่งแรกนี้ไปไม่ได้นะ ทุกคนเราจะต้องบ่มเพาะสิ่งเหล่านี้ก่อน ให้มันเติบโตก็คือตัวคุณ คนภายในของคุณค่ะ นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราสำคัญที่สุดสำหรับเรา แล้วต่อไปสเต็ปต่อไปคุณจะรู้ว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันไม่ให้พลังงานฉัน สิ่งนี้ไม่ให้สติฉัน ไม่ให้ปัญญาฉัน คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเอง เมื่อคุณทำงานกับคนภายใน เมื่อคุณรักตัวเอง คุณรักจิตวิญญาณของคุณ คุณ คุณรักร่างกายของคุณ คุณรักในตัวตนที่คุณเป็น ถูกต้องไหม แล้วพลังงานอันบริสุทธิ์นั้นจะหลั่งไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติ จักรวาล ไม่มีวันที่จะทำลายคุณ ไม่มีวัน ผลลัพธ์ที่คุณจะได้ในวันที่ถึงวาระเวลาของคุณ มันจะออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บกิน มันจะงอกเงย มันจะเติบโต ครูทาร่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็ครูทาร่าอยากจะบอกว่าในทุกๆกระบวนการที่แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ แล้วก็ร่วมด้วยกับการลงมือทำของครูทาร่า ครูบอกเลยนะทุกคน ครูทำงานกับตัวเองเยอะมาก จริง แล้วครูในเส้นทางการเติบโตของครูทาร่า มันเป็นอะไรที่ครูรู้ว่าครูบ่มเพาะอะไรนะ สมมุติถ้าเกิดว่าคนอื่นโลกภายนอกสื่อโซเชียลคนอื่นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนใครก็ตามแหละลูกสามีภรรยา เขาสำคัญไปกว่าคุณ ครูบอกเลยว่า คุณก็จะ เมื่อดวงจิตวิญญาณแต่ละดวงมาเกิดบนโลกใบนี้มีภารกิจมีจุดประสงค์มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป คุณไม่สามารถไปเปรียบเทียบได้ ว่า คือครูถึงครูไม่ตัดสินอะไรที่มันเกิดขึ้นกับบุคคลใดก็ตามทุกคนครูครูพยายามตั้งแต่ครูเข้ามาตื่นรู้ครูครูบอกเลยว่าสติกับปัญญาสติ เพราะอะไรเขามีประสบการณ์ไม่เหมือนกับเรา แล้วถ้าเกิดคุณให้คนอื่นมาสำคัญที่กว่าแบบสำคัญมากกว่าคุณเนี่ย เวลาคุณเจออะไรหรือสิ่งที่ผู้คนทำร้ายคุณหรืออะไรก็ตามพลังงานลบๆ คุณก็จะไม่เห็นว่าสิ่งที่คุณได้รับมาจากผู้อื่นที่แบบเออโยนขยะขยะใส่บ้านคุณแบบเนี้ยคุณก็อนุญาตแบบเนี้ย บ้านคุณก็รกรุงรังเหม็นอีกต่างหากถูกต้องไหม รักตัวเองทุกคนค่ะรักตัวเองให้ได้ ศรัทธาในตัวเองให้ได้ ตั้งค่าตั้งมีขอบเขตชัดเจนให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ โอเคไหม แล้วเราจะมาเจอกันในไลฟ์หน้า นะคะ ไปย้อนดูในไลฟ์ต้นอ่า ไลฟ์ที่ แต่ประมาณชั่วโมงที่แล้วอะทุกคนไปย้อนดูนะ แล้วครูก็จะมาให้องค์ความรู้ใหม่ สำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังไปย้อนดูนะทุกคนนะ โอเคไหม ขอส่งความรักไปให้กับทุกทุกคนที่เข้ามาดูย้อนหลังและในขณะนี้ครูขอขอบคุณทุกคนที่ ทุกแอปพลิเคชันใน TikTok ใน YouTube ในเพจของครูทาร่า ครูขอขอบคุณจากหัวใจจริงๆทุกตัวอักษรที่คุณพิมพ์มา มันมีคุณค่าสำหรับครูทาร่ามากๆเพราะว่า สิ่งที่ครูทำอยู่อ่ะ มันไม่ใช่เป็น คุณต้องรู้เนาะการตื่นรู้อ่ะการสิ่งเหล่านี้มันมันมันเป็นอะไรที่มัน มันไม่ใช่วิชามันไม่ใช่ความรู้แบบ มันไม่ใช่สูตรอาหารมันไม่ใช่การเมคอัพ มันไม่ใช่แค่แบบว่ากอไก่ขอไข่ภาษาอังกฤษภาษานู่นนี่นั่นแล้วแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ครูรู้อะว่าเราทุกคนน่ะ คุณเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่คุณจะแบบ ไม่ทำงานกับคนภายในแล้วคุณจะเติบโตแบบฟูเดี๋ยวคุณก็พอลูกโป่งมันมีรูคุณก็จะเหมือนเดิมแวบเหมือนเดิม เออเพราะว่าครูในอดีตอะกว่าจะทำเป็นคนคนนี้ได้สอนออกมาสอนนะทุกคน ครูรู้นะว่าครูให้เวลากับสิ่งเหล่านี้มากแค่ไหนอะ ครูถึงบอกครูรักครูบาอาจารย์มากครูรักตัวเองรักจิตวิญญาณดวงนี้ รักมากๆนะคะศรัทธาในตัวตนที่ครูเป็นน่ะ เพราะว่าครูรู้ในสิ่งที่ครูผ่านมาในโหทุกคนมันมัน เราจะมาเจอกันในไลฟ์หน้าครูจะให้องค์ความรู้ดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็บทความนะขอบคุณทุกคนจริงๆลงมือทำ ค่อยๆลงมือทำอย่าหยุดลงมือทำเพราะการลงมือทำคุณจะได้ผลลัพธ์ นะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบปึ้มปึ้มปึ้ม ทุกผลลัพธ์มันจะมามันจะไม่ทำร้ายคุณด้วยสิ่งที่คุณทำจะไม่ทำร้ายคุณ โอเคไหมทุกคนบ่มเพาะ สิ่งนี้ บ่มเพาะความรักความศรัทธาในตัวเองให้ได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างโลกภายนอกอ่ะคุณจะชัดเจนมากขึ้น คุณจะเซตขอบกะตั้งค่ามีขอบเขตใช้ในการใช้ชีวิตของคุณ ผู้คนเขาจะเชื่อในสิ่งที่คุณทำคุณเป็นน่ะ ไม่ใช่เพราะคุณเล่าแต่เพราะเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาเห็นผลเขาเห็นสิ่งที่คุณทำไงคะ เขาเห็นสิ่งเขาเห็นเขาเห็นสิ่งที่ตัวตนที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ อย่าดูถูกตัวเอง นะรู้จักชื่นชมเห็นคุณค่ารักในตัวตนที่คุณเป็นชื่นชมตัวเอง รักตัวเอง บ่มเพาะสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วไอ้เรื่องที่ในไลน์เนี่ยคนใกล้ตัวเป็นพิษเนี่ยทุก step ที่ครูให้ไป มันคือการที่เรา รักและเห็นคุณค่าและคุณไม่อนุญาตให้ผู้อื่นมาโยนขยะไว้ในบ้านคุณ เออ คุณมาให้ปัญญาคุณมาให้อาหารสมองให้แบบอาหารจิต ทั้งจิตวิญญาณทั้ง ทุกอย่าง คนที่เขาไม่ตื่นรู้คนที่เขาไม่ยอมทำที่เขาไม่ให้เวลากับสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ โอเคไหมทุกคน ชัดเจน ขอบคุณทุกคนมากๆเลย เราจะเจอกันในไลน์หน้านะทุกคนนะ บ๊ายบายจบแล้ว บายค่ะขอบคุณมากๆนะ